สวัสดีค่ะ พบกับน้องแมวตอนเช้านะคะ น้องแมวกำลังกินหญ้าค่ะ นี่ค่ะ น้องแมวกำลังกินหญ้า กินหญ้ากินหัวอาหาร ขยับมานี่ลูกมา มานี่มานี่โอ้ยมากินทางนี้เลยมากินทางนี้เลยอ่ะ กินหญ้าด้วยกินหัวอาหารด้วยอ่ะ เอาเลยค่ะ กินเลยกินเลย กินเลยครับ นี่ค่ะ กินหญ้าด้วยกินหัวอาหารด้วย เช้าๆนะคะ กินกาแฟดำค่ะ น้องแมวกำลังกินหญ้ากินหัวอาหารค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ตอนเช้าๆ วันนี้น้องแมวออกไปวิ่งข้างนอกไม่ได้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวครูพันธุ์ก็ต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วก็ กลัวแมว ที่อยู่ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวจะไล่กัดกัน เพื่อความปลอดภัยของน้องแมว เสาร์อาทิตย์ ก็จะให้น้องแมวออกวันทำการนี่ก็จะให้ออกตอนช่วงหลังเลิกเรียนค่ะ ที่ครูพันธุ์เลิกเรียนมาแล้วก็ จะให้น้องวิ่งเล่น นี่ค่ะเขาก็จะกินหญ้า แล้วก็ใช้วิธีการเกี่ยวหญ้ามาให้น้องกินค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นะครับนะครับนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ เจ้าเสือก็ไปกินข้าว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ หญ้าอร่อยไหมครับ ดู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  ใช้มือจับขึ้นมากิน หัวอาหารยี่ห้อเนี้ยก็ จะไม่ค่อยชอบ ซื้อมาผิด เดี๋ยวก็น่าจะตอนเย็นแต่ไปซื้อให้น้องใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม เยี่ยมชมเป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เสียงแหบค่ะพี่น้องเสียงแหบ เมื่อวานนี้ท่องบทอาขยาน อัดบทอาขยาน เสียงแหบเลย ตื่นขึ้นมาเขาก็จะเข้าห้องน้ำ กิจวัตรประจำวัน วันนี้ก็ตื่นตี 5กว่า ตี 5:25เจ้าตัวเล็กก็จะกินหัวอาหาร ผสม ข้าวสวยนะคะคลุกกับหัวอาหารเปียก เจ้าตัวเล็กจะชอบกิน เจ้าทองดำเจ้าเสือเอ้ยเจ้าหมีทอง เจ้าเสือทอง น่ะเห็นไหมไป ออยู่หน้าประตูนะอยากออกบ้าน ออกไม่ได้หรอกลูกแม่ไม่มีเวลาวิ่งไล่ตามจับแล้วจะสายแล้วลูก โอ้ยกาแฟแม่ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ว้ายน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยตาดำนี่น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยอดุกกระดุยอดุกกระดุยอดุกกระดุยโอ้ย ดูค่ะ เจ้าทองดำตัวดำดำอะตัวดำดำ ตัวดำมากเลยค่ะ ขาวแต่ปลายมือปลายเท้า กับปาก อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วก็นอนเล่น เจ้าตัวเล็กไปกินว้าน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย ผมชื่อทองดำครับ ผมชื่อเจ้าทองดำครับ ผมชื่อเจ้าทองดำครับ เจ้าทองกราว ทีแรกไม่กินนะหัวอาหารแบบประเภทเนี้ย ไปไปมามาหัวอาหารที่ชอบหมด ก็เลยต้องได้กินค่ะ ใช่ไหมลูกกินไปก่อนนะลูกนะ ค่ะพบกับน้องแมวในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ